สวัสดีตอนแลงๆจ้า ตอนนี้ยายโสก็ยังอยู่ภูทับเบิกอยู่เนาะจ้ะพี่น้องกำลังมาย่างเลาะตลาดจ้าเพิ่นสิมีตลาดเนาะจ้ะเต็มสายทางจ้ะพี่น้อง เป็นตลาดผักจากไร่เนาะจ้ะพี่น้อง ผัก
อะไรเพิ่มเติมไหมครับแพ็คก่อนได้นะครับ
ต่างๆ จากไร่จ้ะ
เรามาชิมบ๊วยชิมเยลลี่ก่อนได้ค่ะคุณพี่ค่ะ
ตลาด ผักผลไม้สดๆเลย
ชิมก่อนได้นะครับคุณพี่ครับ
เรามาชิมบ๊วยชิมเยลลี่ก่อนค่ะถูกใจเดี๋ยวค่อยอุดหนุนหรือจะเป็นเมลอนอะโวคาโดลูกเซียนพอ
อะโวคาโดครับคุณพี่อะโวคาโดตัวนี้
อันนี้อะโวคาโดป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พี่แต่อยู่วันอะโวคาโด
ชิมก่อน
อุ้ย
อันนี้สุกแล้วค่ะ
ขอบคุณจ้า สมอกะ จ้า
แล้วก็อันนี้จะเป็นพันฮักค่ะพี่
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันที่แกชิม
ใช่ครับ
ใช่
อร่อย
ตัวนั้นมันจะหวาน
สุกพร้อมทานก็มีอันนี้จะเป็นตัวติดหวานนะพี่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คุณลูกเซียนพออยู่นู่นค่ะลูกเหลืองๆ
อ๋อลูกท้อ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนถูกใจเดี๋ยวค่อยอุดหนุนค่ะคุณพี่ค่ะ
เอาบัวหิมะโลเท่าไหร่คะ
โลละ50 5 โล 200ค่ะ
บัวหิมะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็กินได้เลย
5 โล 200
ตกโลละ40 บาทเองค่ะ
ไหน we go titta first แน่ alla for free เอา ปาดผลไม้ต่างๆอันนี้เป็นบัวหิมะเนาะจ้ะพี่น้อง
นิดนึงได้นะ
ไหวไหมคะ
อันละชิม <laughs> อร่อย อุ้ยผักสดๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง
เมลอนไหมคะ
<laughs>
ชิมก่อนได้จ้า
แม่ค้าเพิ่นให้ซิมตลอดเลย
ชิมให้อิ่มก่อน
ซิมอย่างเดียว
จะได้ไม่
ปากเซียนท้อ กิมลำลงสายตา
ขอบคุณจ้า เพิ่นให้ซิมทุกร้านทุกร้านเลยจ้ะพี่น้อง
ชิมทุล่าเราไปถึงก็หลับเลย
ใจดีเลย
ไม่ต้องกินข้าวนะ
<laughs> ไม่ต้องกินข้าวไม่หลับเลยว่าซั่นว่า
ไปกินที่หอพักต้องเสียตังค์กินนี่กินฟรี
โอ้ยลูกท้อเนี่ยอร่อยอะไรเนี่ย
อ๋อ100 เดียวจ้า
โอ้ยขอบคุณจ้า
เอา5 แถม 1ไปเลยไหมคุณพี่ อันนี้ขนมช็อกโกแลตบ๊วยเยลลี่เนี่ย
เจ้าหยัง
ถุงใหญ่200 ถุงเล็ก 100เดียว
เอาหอมนี่เห็นเขากินในโทรศัพท์แหม
จะมีขนมให้ชิมนะคะ
ก็ไปกินน้องเบิ่งแหม
มันหนึกชิมก่อน อร่อย
มันคือต้นหอมบ้านเฮาบ่
ชิมได้นะคะ
ผักสดๆเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้มันนี่ยังหนึ่งอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เหรอคะ
รอกระหล่ำ
เป็นงอกลำ
อืม
ขนมช็อกโกแลตแบบนี้ก็รวมได้
เป็นหยังกะหล่ำ เอาบัวหิมะ
ถุงเดียวเนาะ
ใช่บัวหิมะ
ขนมช็อกโกแลต
เมลอนโลละ100อ่ะ
ซื้อ3ลูกเรา90มดหนูชาก็เลยผมหมดเลยดิหรือไม่หมดเลย
ชิมได้นะคะ
โอ้ยชิมเป็นอันใหญ่ๆเลยเลยนี่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันมีสองรสชาตินะคะ มันมี
ให้เต็มมือเต็มท้องอิ่ม
สีเขียวกับสีเหลืองนะคะ มันจะมี อันนั้นเป็นกรอบๆหวานๆแต่อันนี้มันเป็นฉ่ำๆหน่อย
ต้นหอมได้3 กรัม 50
ลองชิมดูนะว่าชอบรสไหนนี่
แกเลี่ยนได้
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ลองไว้สเปคไหมลองได้ลองได้ไว้แม่ค้าหวานๆนะ ลองได้แก้หนาวกินให้ร้อนๆหน่อย ให้แอลกอฮอล์
มันไหนชิมจ้ะ
เอาไปไหมสามลูกไหมคะลด
วายไปชิมพี่จ้ะ
ชิมใหม่คุณแม่ มีหวานฉ่ำกับหวานกรอบเนี่ยสองตัวเนี่ย
แม่ลอง
เอาชิมดู
อันนี้ไวหมื่นมะลิ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าไวเจ๊เจ๊
เราขอกินแมคคาเดเมียได้ไหม
ลิ้นจี่คนสวยลิ้นจี่
พอแล้วจ้ะขอบคุณจ้ะ อะไรนี่
ไวลิ้นจี่
ยวน
สี่สี่โอเคโอเคโอเค
ผักสดๆจากสวน
บาทเหลือ 30 บาทค่ะ
อย่างนั้นเลย
ค่ะ
บัวหิมะนี่ไง
โลเท่าไหร่นี่
อันนี้ถ้าซื้อเป็นโลโล 60
อืม
ถ้าซื้อเยอะเอา5 โล 200 ไปเลย
เพิ่นถามอีหยังถามอีหยังนี่เพิ่นสิเตรียมไว้ให้ชิมเลยจ้ะถามอะไรเพิ่นสิเตรียมไว้ถามปุ๊บชิมปั๊บเลย บัวหิมะ
คุณแม่
อ่ะ
ไม่เอาเมลอนนะ
อันนี้เป็นสอบบัวหิมะ
ได้นะไปฝากเขา
มาด้วยกันจ้ะ
ซื้อให้แม่
อีหยัง
แมคคาเดเมีย
อืมยอดฟักแมว
อย่าฝั่งแม่สดๆเลยจ้า
อืมเมลอนสะอ่อนพักพี่น้องเอ้ย
100 เดียว
อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
สะอ่อนเนาะ
เมลอนนี่คะขายโลละ 90 บาทเอง
จะเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ อันนี้บักท่านบ่เนี่ยแม่นบ่มันลูกอีหยังนะ
เป็นแต่แซ่บอยู่ด้วยเนาะ
บักท่านแม่นบ่เดี๋ยวเขาจะค่อยกลับมาจ้าเดี๋ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อใหม่ <coughs> พี่น้อง เป็นตะย่างตะย่างโอ้ยบ่แม่นเมาไว้หรอบ่บะโอ้ยซิมไว้เพิ่นตลอดทางเลยพี่น้องเอ้ยอันผลไม้ปาดไว้ให้เลี้ยงแถวไว้ให้ซิมพะนะว่า เออ อีหยังนะลูก
ที่เรามันเอาไปพัดแซ่บ
เอาพัดตอนใด
กะหล่ำดาว
ตอนใดอันพากันซื้อไปนะแม่บ่ผัดมันเน่าถิ่มค่าถัง
ดอกกะหล่ำ เออ กะหล่ำ แหนงกะหล่ำ
อันนี้อร่อยหายากพี่
ข้างล่างก็แพง
แหนงกะหล่ำ บัวหิมะนั่นละ เดี๋ยวสิมาซื้อบัวหิมะอยู่
ต้นดอกลำโพง ต้นดอกลำโพงนี่ต้นอิหยังวะ
ใส่ดอกลำโพง
นี่ต้นอะไรครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่มันเป็นดอกอยู่ตาม
ดอกระฆังหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่รู้ หนูไม่ใช่เจ้าของร้าน
อ๋อ
เจ้าของร้านไม่อยู่ค่ะ
ถ้าเป็นต้นอันนั้นซื้อไป
เออ ถ้าเป็นต้นอันนั้นคือปลูกบ้าน
บัวหิมะก็เลยเต็มอยู่ เอา ก็ไปเบิ่งเรื่อยๆ ไป คาเทียมีแนวสะดุดตาเนาะ เฮามาเหรอ ดูไปเรื่อยๆ เหมือนกันก็ดูไปเรื่อยๆ
แอปเปิ้ล
อุ้ย แอปเปิ้ลอะไร
แอปเปิ้ลเจ้าหญิง
ดูก่อน เผื่อถูกใจ
อุ้ย ขอบคุณจ้า แอปเปิ้ลเล็ก
ใช่
คืออยู่สวีเดนเลย เหมือนสวีเดนเลยเนาะ
แอปเปิ้ลเจ้าหญิงว่ะค่ะ
ชิมดูก่อน
ตาย พี่น้องเอ้ย ชิมตลอดทางเลย คนในแม่ค้าแถวนี้เขาไม่หวงเนาะ เขาใจดีเนาะ เขาให้ชิมตลอดทางเลยเนี่ย
ใช่
อะโวคาโดก็มีให้ชิมด้วยนะ
โอ้ อะโวคาโด
อยู่วัน
ดูก่อนไหม
รู้ก่อน เขาก็ชิมตลอดทาง
ชิมตลอดทางเลยอะ
อ่ะ ที่ไอ้เต ไอ้พุทราช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ โอ้
ต้นอะโวคาโด
แอปเปิ้ลเจ้าหญิง เอ้า
ฝรั่งเขาชอบอะโวคาโดเหรอ
ครับ
แอปเปิล แอปเปิล
เล็ก
อะโวคาโดมาชี ชิมอะโวคาโด
But you same apple.
เออ แอปเปิล
But small. Apple. ก็มันคืออย่างวะ
อะไร พุทราบ่
พุทราเกาะๆ อร่อยค่ะ
อะไรคะ
เอาปลูก
อ๋อ นี่จะเป็นพุทรากรอบค่ะ
ปลูกเองนั่นเหรอ นี่พุทรา
อร่อยมาก
นี่รับมา
พุทราจีนค่ะตัวนี้
พี่น้องเต็มตีนเต็มมือเลย อยู่บน
ยิ่งช็อกโกแลตยิ่งหวาน ขายยังไงล่ะ
นี่ยังบัวหิมะ
โลละ 100
ใส่ลูกอันที่ถุงละ 100 มันเป็นถุงใหญ่ๆ เลยบ่ ไอ้อีหยัง 7 โล 100 เอาถุงหนึ่งก็พอแล้ว บัวหิมะ แต่ว่าเราต้องได้อันนั้นเนาะ เปะ เอาอย่างไงแม่ซื้อแล้วก็แล้วเลย
ลองชิมไหม
เรียกเอาเลย เรียกเอาเลย เดี๋ยวเฮาถุงหนึ่งก็พอ โอ๊ยตาย
มีให้ชิมไหมคะ นี่ค่ะ
มันฝรั่ง
นะ เออ ในแต่มาซัมมันฝรั่งมันอุ่นเด้อ
แต่ว่า
What the
อีหยังนะลูก ตังหล่น
อันนี้จะเป็นแบบไซส์
เออ jag ska köpa.
เออนะ อินตามันฝรั่งอยู่บน Vi kan äta fest มันบ่แม่นมันฝรั่งบัวหิมะ
Rot.
เออ Lite frukt men เออ หิมะหนึ่งถุงจะถุงละ 100 7 โล 100 ค่ะ ภูทับเบิกเด้อพี่น้อง สดๆ เลย ซิมเทิงซื้อพี่น้องเอ้ย มาตลาดก็ได้ อย่าแม่นม่วนแฮง
ดูได้ถามได้จ้า
จ้า
เบยเยลลี่ไหม ชิมก่อนได้นะ
เออ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ ได้แต่แอปเปิลแล้ววะ ป๊าด
ได้เลยไปฝากเพื่อน
เธอเคยกินหมูกระทะ เพราะว่าสิซื้อกะหล่ำไปกินบ้าน เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ตลาดพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ตลาด ทางนี้ก็ขึ้นภูอีกเด้อจ้ะ ขึ้นน้อง อยู่นี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ภูทับเบิกคือเก่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นห้องแม่ดองเด้อ กำลังสิเฮ็ดแนวกิน ซื้อเนื้อย่าง ซื้อหมูกระทะ หมูกระทะมากินจ้ะพี่น้อง แล้วก็หมักพร้อม ห้อง อันนั้นเป็นห้องลูกชายลูกสะใภ้เนาะจ้ะ ใกล้ๆ กันของแม่ดองจ้ะ นี่เฮาสิมาเฮ็ดหมูกระทะกินที่นี่ กำลังส้มตำ ตำส้มตำกิน จะได้บรรยากาศ วิวยามมื้อแลงจ้ะ แต่ว่าสีหนาวๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่ เฮาสั่งหมูกระทะเพิ่นมาจ้ะ แต่ว่าเฮาซื้อของมาตื่มจ้ะพี่น้อง เอาธรรมชาติ อุ้ย คืออุ่นแต่ว่าผิงไฟ อุ้ย แน่แม่ลืมเอาเสื้อแขนยาวมา นี่ เพราะว่าอุปกรณ์เฮาบ่มีนะจ๊ะ เฮาก็ต้อง นี่ หมัก
หมักใส่ถุง
หมักใส่ถุงจ้ะ หมูกระทะ แล้วก็กุ้งปลาหมึกนะจ๊ะ น้ำจิ้มเฮาก็ซื้อมาเสริม แต่ว่าของเพิ่นก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าเฮาย้านบ่อิ่มนะจ๊ะ หลายคนจ้ะ ผิงไฟ อันนี้ชุดหมูกระทะเพิ่นเฮ็ดมาให้นะจ๊ะ ผักเฮาก็ซื้อมาเสริมแน่ นอนฟังอันนั้นเล่าล่ะ วิวได้ขนาดเลยจ้ะ เฮาก็เตรียมครกมาตำบักหุ่งพร้อมจ้ะพี่น้อง ห่อข้าวเหนียวมาพร้อมนะ เชื่อคิดอยากเนาะ
มีมาหลับเนี่ย เป็นเสีย เป็นลูกเสียวะ มันหนาว
ทิชชู่ แม่ไม่ได้ถุงเท้า
บรรยากาศ
เดี๋ยวแม่พี่ไปนั่งนั่งหน่อย ขึ้นไปที่นั่งข้างในกันเลย มันสิยาก
Call him.
ไหนจ้ะ เช็คก็ไว้
Comeดู
เอาแม่คือบ่อยาก
กำลังกินพี่น้อง กินเนื้อย่าง
ไม่มีกระเทียม
ไหนกระเทียมดอมฮอนยูซิเลียด้าน
พี่แดงต้นหอมกับคล้ายๆกระเทียมลองกินบ้างต้นหอมที่แม่
กำลังกินตำบักหุ่งพร้อม ตำบักหุ่งพร้อม
เนื้อเอา
หมูกระทะแล้วแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้สินอนฝิงไฟเด้อบาดนี้เด้อ นอนฝิงไฟคือบ้านเฮาพี่น้องหนาวจ้ะหนาว ยายโสก็สินอนฝิงไฟจักหน่อยก่อนนี่
Cold.
โคตรคัน
I see.
เอา
คัน น้ำแม่ก็มีนะ พี่น้องยามมื้อแลง อันนี้เป็นห้องยายโสเด้อจ้ะ
เอ้า ไปแล้วเจ๊ ที่ใส่เกือบจอด
อันนี้เป็นห้องยายโสบ่ทันได้ไปนอน
เท่าไหร่เลย
นั่งเล่นอยู่อันห้องดองก่อน
9บาท วันนี้ครับเจ้าวิ่งแล้วก็กินได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาอุ่น
What's that?
มัน
มัน
Uh,
ไทยมัน
Thai man.
โอ้ยยัง ไม่สุกปานใดนี่ยังไม่สุก
Same we have in house.
เผือก
ปานใด
ไหนอิตาซัมอ่ะ
เผือกซอสฝรั่ง
อูลิกา
เอาข้างไว้นี่ก็ได้ตัวเนี่ย
โบเอา
มีแสงเดือนมีอันนั้นพร้อม
นี่เจมส์สเน็ค
อันอีเกิ้งพร้อม
คืองูเนาะ โอ้ยเปิดน้ำได้บ่ล่ะเนี่ย
ผู้ยายโสอยู่นี่ขี้ฟ้าแล่นลื่นลัดลื่นลัดลื่นลัดจ้ะ เออมันสูงเลยขี้ฟ้ากำลังแล่น ไป ยายโสบ่เชื่อว่าอยู่เทิงภูเลิกๆแบบนี้สิมีงามจั่งซี้เนาะ บรรยากาศไกลๆนี่ หมกมันหมกมัน
มีมาตะเกียบไหม
นี่นะ
มันต้องไปเปิดแก๊สข้างนอกบ่วะ
มาตะเกียบ เออนี่เดี๋ยวทางเก็บอยู่ข้างนอก
มันนุ่ย
หมูกระทะอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องกำลังหมกมัน หมกมันแก้วหรือมันเทศเนาะ ได้ฟีลบรรยากาศขนาด แล้ว หมกมันหมกมันเอาแหมดีดี
โอ้มันถึกไฟมันหัว
ได้บรรยากาศขนาด มาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง หมกมันแก้ว อาหารว่าง อันนั้นใต้อันนั้น ใต้ระเบียงจ้ะ ใต้ระเบียง
ดาวบนดิน
เราบนดินว่าเป็นขึ้นว่า ปิดดูบัดนี้เดี๋ยวแม่สิพา พ่อใหญ่ไปห้องเลยจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ไปห้องไปห้องพ่อยายโส
ใส่ผ้าเช็ดตัวผมบอกใส่ผ้าเช็ดตัวเลยล่ะ น้องโฟกดูดูดิใส่ผ้าเช็ดตัวยัง
ไม่กินอยู่ห้องดองจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่กินอิ่มแล้วเราเริ่มไป หมดเลยจ้ะเบิ่งดู ไฟแสงสีปานว่ากรุงเทพแม่นบ่
เปิดยังไงพี่
เฮาเบิ่งบ่ออกกันนี่
ต้องไปเปิดแก๊สก่อนไหม
ไม่ได้เปิดเลย
ห้องแล้วจ้ามานอนแล้ว คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนำกันจ้ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า